นี่นะ
ตากแดดเพิ่นต้นเนี่ยรุ่นนี้
แน่โอ้ยเธอ
มาก็ได้ซ้ำนี่นะย้ำมาก็ได้พกดู
เธอสิสร้างภาพแน่ก็ได้พกน้อยๆนึง
ที่สร้างภาพได้หน่อยๆนึง ข้าวสั่งมันครบกัน
โอ้
ได้อยู่เป็นบ่
มันก็สิกดวิดีโอบ่ทันแล้วเนาะสิไปไสเนี่ย
โอ้ยายนี่เอาไปขี่รถมาเบิ่งมันย้อปาก
บอก
โอ้ ยายนี่มันย้อดี
ห่วย
ลูกไผ่เฮ็ดไว้บ่
เฮ็ดเนาะ
ลูกไผ่บ่
ลูกไปเฮ็ดไว้แล้วบัดนี้เฮ็ดตาห่างบัดนี้แม่ย่าเอาแป้นมาใส่ไว้อีกก่อนน่ะ ยกยืนยกบ่ได้น่ะ
อันใดก็บ่ท้อแม่เนาะ
แม่มันเฒ่าแล้วยาย
มันเฮ็ดไปสูงโพด
มันขึ้นมาอยู่เทิงโพดมันยกยาก
บัดนี้เฮายกสะดุ้งมันหนักนี่บาดนี่น่ะ
เออมันเฒ่าโพดเท่านั้น
ต้องอีกจักครึ่งหนึงมันบ่
เออ
เตียนเราเฮ็ดลงบ่เตียน บ่ได้หมอตอก
อืม ทั้งทั้งหลังบ่ได้บ่ยายเอว
ตัดต่อยายทั้งนั้นบ่ได้บ่ยายไทยบ่ได้ไปบ่
ตอกแม่นตัดก็
ยายยาก
บ่ยายเอาทั้งหลังมันยกบ่ได้บ่ คู่ไผน่ะ
ยกได้อยู่แต่ว่าสิได้ป่าหรือบ่ได้บ่รู้แต่ว่าแม่ใหญ่หนู
ได้บ่น่ะอันนั้นซ่อนท่าน่ะส่วนท่าน่ะ
สะดุ้งข่อยก็มีแต่สิเอาบ่เส้นครึ่งมายกมันสิตึกบ่ข่อยย้านบ่ถึก
ขาอยู่เสียนเทิงซุ้มใหญ่น่ะ
เอายกยก
ซุ้มใหญ่เติบน่ะโอ้ยมันบ่ทันได้บ่อนก็ไล่ขาตะมูยก
ว่าคือนั้นหมาแท้บ่ทันมั่งหมาอันเด้
แม่บ่ทามันมา
เอาสวดที่แม่นั่นน่ะเห็นบ่ก็ต้องให้มันบ่อนมาซะเกิน เอาสาม
อันใดก็ส่วนทำแม่
เจ็บเอว
ส่วนข้างๆอันนี้อันตัวเองได้บ่
มันบ่อนมันก็เต็มสวดสวดมันมาบ่อน
อืม ตัวใหญ่แล้วตัวใหญ่แล้วรวยพ่อปิ้งแล้วมาเอาเด้อ